ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจน และพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านนะคะ ค่ะสานะคะพระคมลธีระธรรมพลนะคะ วันนี้เป็นการจัดค่ายวันสุดท้ายนะคะ เราก็มีพี่น้องของเราอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมาเปิดใจว่าการที่ได้มาเข้าค่ายกับทางแพทย์วิถีธรรมเนี่ยนะคะ แล้วนำกลับไปใช้กับชีวิต แล้วชีวิตเปลี่ยนไปอย่างไรนะคะ ก็ให้ท่านแนะนำตัวเองนะคะ ว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะ อายุอาชีพค่ะ เชิญเลยค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ กราบคารวะคุณงามความดีของพระครูสมณะโพธิรักษ์และท่านอาจารย์หมอเขียว ดิฉันนางสุนันท์ขำแก้วอายุ 53 ปี มีอาชีพเป็นอาจารย์สอนพิเศษนะคะ จะเล่าเรื่องตั้งแต่ก่อนที่จะมารู้จัก แพทย์วิถีธรรมก็คือครั้งแรกเลย ตัวเองอะไปหาหมอ ตรวจประจำปีอะค่ะ ตรวจใช้แมมโมแกรมใช้ ทุกอย่างอะค่ะ มันก็ไม่มีอะไรนะคะ 1-5 ปี พอปีที่ 5 ปรากฏว่าหมอบอกว่าเจอก้อน ที่เต้านมข้างซ้ายนะคะ ตอนนั้นก็ช็อกเลย ช็อกแต่ก็ตั้งสติได้นะคะ ก็บอกหมอว่า ค่ะ เดี๋ยวกลับไปปฏิบัติตัวหมอก็บอกว่า อย่าให้มันโตนะ พอกลับมาแล้วก็หาข้อมูลนะคะว่าเราจะรักษาแนวไหน คือพ่อเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตเลยเพราะแพ้คีโม เราก็เลยคิดว่าพ่อแพ้คีโมแล้วก็คงแพ้ ก็เลยไปหาข้อมูลของโค้ชชื่อดังของประเทศอังกฤษ โดยใช้สูตรเกอร์สัน นะคะตอนนั้นซื้อคอร์สอยู่ประมาณ 9,900 บาท เพื่อจะเรียนรู้ผ่าน YouTube อะค่ะ นะคะแล้วก็ซื้อวิตามินเขากินด้วยตอนนั้นเขาให้ดีท็อกด้วยกาแฟสูตรเกอร์สัน ถุงหนึ่งก็ประมาณ 1,650 บาท ถุงหนึ่งเนี่ยใช้ได้แค่15 วัน นะคะแล้วเราก็ต้องต้มต้องอะไรตามขั้นตอนเขาอะค่ะนะคะก็ดีท็อกเขาบอกว่าถ้าดีท็อกบ่อย ก็จะหายเร็วสารพิษออกมาเร็วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีท็อกตามเขาค่ะเขาใช้สูตรหนึ่งกัน น้องอีกคนบอกพี่สูตร3เลยมันเร็วดี ทำมั่งค่ะ ทำครั้งแรกเนี่ย แทบคานออกมาเลยนะคะ เพราะสารพิษมันออกมาเยอะอะค่ะ สลบเลยอะนะคะ ไม่เป็นไรทำครั้งที่2ที่3ที่4ที่5ทำมาทั้งหมด2ปี ไม่รวมการกินนะคะ
ทำด้วยกาแฟใช่ไหมคะดีท็อก
ใช่ค่ะ ดีท็อกด้วยกาแฟสูตรเกอร์สันนี่แหละค่ะออร์แกนิกนี่แหละค่ะระดับหนึ่งของโลกนั่นแหละค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดื่มน้ำแครอทแอปเปิล วันละ8แก้ว เป็นน้ำสกัดเย็นนะคะ ใช้เงินอย่างมากเลยนะคะเพื่อดูแลตัวเองถามว่าทำไมทำได้ เพราะเรารักตัวเองค่ะ ถ้าเราไม่รักตัวเองเราจะทำไม่ได้ นะคะ แล้วก็กินน้ำปั่น กินข้าวโอ๊ตผสมผลไม้ร้อนทั้งหมดพวกขนุนพวก องุ่นพวกอะไรเนี่ยค่ะ ทั้งหมด2ปี นะคะเต้นแทมโพลีน ที่มันกระเด้งกระเด้งกระเด้งอะค่ะ2ปีไม่เคยมีวันหยุดดีท็อกไปไหนก็ต้มกาแฟไปไปเที่ยวที่ไหนก็ต้มกาแฟไปไม่เคยขาดวินัยนะคะ ปีที่2ย่างปีที่3ก้อนมันโตค่ะ ก้อนมันโตขึ้น โตมันค่อยๆโตอะค่ะ เห็นอีกทีมันเป็นลูกมะนาวแล้วอะนะคะข้างซ้ายมันลามมาข้างขวา ข้างขวานี่ก้อนเล็กๆเล็กๆเล็กๆถึงทางตันค่ะ จะไปหาสูตรไหนล่ะ เลยไปเรียนนั่งสมาธิโดยใช้ ออกชื่อไม่กล้าออกชื่อเขาเพราะว่า ของเขาอะเขาอาจ จะถูกกศาสตร์เขาแต่เราไม่ถูกเอง นะคะเราอาจจะไม่ถูกเอง จนเป็นครูสอนสมาธิเพื่อรักษาพลังงานค่ะ แล้วก็รักษาคน นะคะ ก็ยังตอบโจทย์เราไม่ได้ ไปเรียนตีขันทิเบตค่ะ เรียนกับฝรั่ง อันดับหนึ่งเหมือนกัน รักษาคนเหมือนกัน <laughs> จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้มีตังค์หรอกค่ะ <laughs> มีคนช่วยออกให้แล้วเอามาช่วยคนอื่นต่อ ไปเรียนซ่อมเสียงเขาเรียกว่า Tuning Fork ที่ดังที่สุดในอเมริกา จนเป็นครูสอนได้ คิดดูแล้วก็รักษาคนอื่นนะคะ แต่ก็ไม่ตอบโจทย์ หันหลังไปดูเพื่อนๆที่ใช้สูตรนี้มาด้วยกันนะคะ เขาไปเฝ้าพระอินทร์หมดเลย ไม่เหลือเลยเหลือเราคนเดียว ทางตันจริงๆมีน้องคนหนึ่งเขาเป็นเน็ตไอดอลสวยมาก เขาเป็นไฮโซด้วยค่ะ พี่เมย์ไปหาหมอเขียวดิ เนี่ยเดี๋ยวหนูส่งลิงก์ให้นะ พี่เมย์บอกว่าพี่เมย์ตันแล้วเงี้ยโอเค ก็ดูอะค่ะ ก็เห็นจิตอาสาแต่ละคนเนาะ ใส่เสื้อท่ามอซอผมขาว เฮ้ย แล้วจะมาสอนเราได้เลยเราเป็นครูนะอะไรเนี่ยอัตราสูงไงคะอีโก้สูงเพราะเราเป็นครูอ่ะเราเป็น master อ่ะใครๆก็ต้องมาเชื่อเราอ่ะ กดดูทุก YouTube วันนั้นทั้งวัน จิตอาสาทุกคนไม่ธรรมดานะคะด็อกเตอร์นะคะ ไม่ได้จบธรรมดานะนางมอซออย่างนั้นน่ะ ผมขาวอย่างนั้นน่ะไม่เจ๋งจริงอ่ะมายืนจุดนี้ไม่ได้หรอก ทีนี้มันยังไม่ถึงเวลามาค่ายก็เลยเปิด YouTube ทำเลือกทำเม็ดที่8ก่อนอย่างที่อาจารย์บอก นะคะรุ่งขึ้นทำเม็ดที่8แล้วก็ไล่ พอก ประคบ อบอาบคือทำแต่ไม่หมดทุกเม็ดนะคะ รอวันที่เราจะมาที่นี่ ที่ค่ายอีก3วัน ปรากฏว่าโทรไปหาพี่แบ๊กอะค่ะ แล้วอยู่ดีๆอะ อาการมันลามไปที่ปาก เป็นแผลในปาก ไปที่คลินิกของทันตแพทย์ท่านหนึ่งบอกว่าป้าไปหาหมอเลยภูมิป้าตก เรารู้แล้วว่ามันลามแน่นอน เราก็เลยไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศไทยที่ดังที่สุดเกี่ยวกับฟันนะคะเขาเลยบอกว่าป้า กินอะไรลิดร้อนมาหรือเปล่า ป้าน่าจะมีปัญหานะหรือป้าจะตรวจล่ะ ใช่ ป้ากินเกลือดำ ป้ากินเกลือดำมาตลอดเนี้ย ก็เลยโทรบอกพี่แบ๊กพี่แบ๊กปากหนูมันเป็นแผลหนูไม่ไปละ เดี๋ยวหนูกินข้าวไม่ได้กับคนอื่นอะไรเนี้ย พี่แบ๊กบอกไปเถอะไปเถอะพี่ไปรับไหม เชื่อไหมว่าไม่เคยรู้จักพี่แบ๊กนะคะ ไม่เคยเห็นหน้าพี่แบ๊กนะคะเขาจะมารับเราอ่ะ ก็คิดอยู่เพราะมันใช้เวลา3วันในการที่เราจะคิดว่าเราจะมาดีไหม ตัดสินใจมา น้องที่ชวนเรามานะ ไม่มาเฉยเลย สามีกับลูกบอกแม่แล้วแม่จะไปอยู่ได้เหรอเพราะสามีเข้ามาแล้วเห็นสภาพไงคะ ได้ดิเอาไปตายเอาดาบหน้า แล้วแม่เดี๋ยวเหงานะไม่มีเพื่อนโอ้ยเรามีปากกลัวอะไร เพื่อนเยอะแยะ แม่เชื่อว่าถ้าไปเราต้องเจอคนดีแหละ นะก็มาค่ะแต่ก็เจอจริงๆ ก้าวเข้ามาครั้งแรกก็เจอพวกพี่ๆแล้วก็เจอพี่โอพี่โอนี่จะเป็นไอดอลของตัวเองเลย เพราะพี่โอแข็งแรง เพราะว่าเรียนโค้ชนาตาลีมาด้วยกัน <laughs> แล้วก็ไม่ success เหมือนกันคือไม่ประสบความสำเร็จ ก็คุยกัน
มาค่ายครั้งแรกเดือนอะไรนะคะ
เดือนกันยาค่ะวันที่8 กันยาครั้งแรก
เดือนกันยา วันที่8
ในชีวิตที่มาเรียนรู้ที่นี่
อืมค่ะ
แล้ว ทุกอย่างเป็นครั้งแรกสำหรับที่นี่นะคะ พอมาถึงเนี่ย ก็มานั่งสมาธิ แล้วก็ ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพราะว่าตัวเองเรียนสมาธิ เชื่อมจิตกับ พ่อครูและพระอาจารย์ ขอให้การมาครั้งนี้ ให้เรารักษาโรคของเราให้หายตอนนั้นเรายังไม่รู้หรอกนะคะให้หาย ปรากฏว่าเข้ามาแล้วก็ขอให้อธิษฐานจิตว่าได้พบอาจารย์ก็ได้พบจริงๆที่ทุ่งนา แล้วพาพวกพี่ๆไปด้วย นะคะไปถาม อาจารย์ตอนนั้นอาจารย์บอกว่าให้ใช้สาบเสือ ทา เรายังคิดว่าไอ้ยานะมันจะไปทำอะไรได้หมอยังทำไม่ได้เลยอะไรเงี้ยอ๋อไม่เป็นไร เข้ามาแล้วก็ลองดูก็ใช้อะค่ะ สุดท้ายออกจากค่ายไปก็หายจนถึงทุกวันเนี่ยค่ะก็หายมันก็ไม่กลับมาอีก ในช่วงอยู่ในค่ายเนี่ยจะเป็นคนที่เข้มข้นมากไปไหนเนี่ยจะมีสมุดเลคเชอร์ตลอดเวลา เขาให้ทำอะไรทำกินข้าวได้ ก็เห็นพี่ข้างๆที่มากับพี่โออีกคนนะคะเขากินไม่ได้เขากินที 4-5 ช้อน เขาผอมว่ะคนนั้นก็ผอมคนนี้ก็ผอม แล้วเราก็จะเป็นเหมือนเขาหรือเปล่าเนี่ยเหลือบไปเห็นพี่โอกินโอ้โหชามเบ้อเร่อเลยวะแล้วดูเขาไม่ได้แบบเขาแข็งแรงอะตัวเขาเล็กอะเขาอายุมากกว่าเราอะ กลับบ้านไป กินเหมือนพี่โอค่ะ
พี่โอก็ยังอยู่ในนี้นะคะพี่โอก็คือเป็นผู้ป่วยท่านหนึ่งที่มาเข้าค่ายและเป็นมะเร็งที่เต้านมเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ พี่เขาสตรองมาก ก็แลกไลน์กันพอกลับไป ก็ไปทำอาหารตามค่ายในระยะเวลา2 เดือนเนี่ย จะเล่าให้ฟังว่าถามว่าไม่มีงานทำหรือมีค่ะ ไม่มีเวลาเลยนะคะตื่น 4:30 ต้มน้ำสมุนไพรให้สามี ต้มข้าวให้ตัวเองทำอาหารเช้า ครึ่งชั่วโมง ออกไปวิ่งเร็ว ตามที่ค่ายสอน เอาเดินเร็วขอโทษ
เดินเร็วเดินเร็วค่ะ
30 นาทีและโยคะท่ายืน กลับมา 5:00 พอกตัว1 ชั่วโมง ดีท็อกภายในพอกตัว พอกตัวดีท็อกกดจุดลมปราณ นะคะแล้วก็ ออกไป ทำงานไปช่วยแฟนที่ร้านที่บ้านทำ ข้าวราดแกงพรีเมียม อาหารนี่ถ้าขึ้นมาต้องคนจองอะค่ะ เนื้อสัตว์หมดเลย เชื่อไหมไม่เคยหยิบกินเลยค่ะนะ ไม่เคยเลยเห็นก็คือเห็นนะคะ ถามว่าทำไมทำได้ไม่ใช่เก่งนะคะฟังอาจารย์บอกอาจารย์หมอเขียวบอกว่าอะไรไม่ดีอย่าเอาเข้าร่างกาย เอาสิ่งดีๆเข้าร่างกาย ถามว่าจิตตกไหมตกค่ะ คือผู้ป่วยเนี่ยมันจะไปโผล่นั่นโผล่นี่หมดนะคะ ก็ฟังธรรมะอาจารย์นะคะ ไม่ไปหาหมอนะคะไม่ไปหาหมอในช่วงระยะเวลา2 เดือนเนี่ยทำอย่างเนี้ย พอบ่าย2กลับบ้านพอกค่ะพอกอีกครั้งหนึ่งทำอาหารเย็นค่ะ ทำอาหารเย็นเสร็จ สอนหนังสือต่อค่ะถึง2 ทุ่ม เสร็จแล้ว ทำโยคะ บางครั้งค่ะนอนคาเสื่อค่ะมันง่วงเพราะเราตื่น 4:30 ทำเสร็จ บางทีหลับไป5 นาทีตื่นขึ้นมาทำต่อให้มันครบให้มันครบนะคะเสร็จแล้วก็นอนเช้ามาก็ทำอย่างนี้ค่ะในระยะเวลา2 เดือนเนี่ยทำใจไร้ทุกข์ขึ้นก็ขึ้น ไม่ขึ้นก็แล้วไป ข้างขวาค่ะก้อนมันหายหมดเลย มันหายตอนไหนก็ไม่รู้ นะก็ดีใจเธอสุดยอดว่ะเธอเยี่ยม นะเธอเยี่ยม ฉันเป็นกำลังใจให้เธอนะก็จะบอกกับตัวเองอะค่ะบอกกับตัวเอง พอมาอีกสักกำลังเข้าเดือนที่3เนี่ยค่ะก้อนที่มันเป็นรูปมะนาวอะ มันแบน อุ๊ย Amazing มันแบนได้ไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณตัวเองค่ะ
เวอร์ฟังแล้วเวอร์มากเลยนะเนี่ย
ขอบคุณที่ จริงๆนะ เอากระจกมาดูมันยุบได้ไงอะ แต่ต้องบอกว่ายุบได้ไงหลักวิทยาศาสตร์ คุณกินอะไรเข้าไป คุณก็ได้แบบนั้น เชื่อไหม2 เดือนไม่เคยแตะเนื้อสัตว์ไม่เคยปรุงซอสปรุงอะไรเกลือยังไม่ค่อยกินเลย น้ำ เขียวเนี่ยค่ะกินทุกวัน นะคะไม่มีวันไหนไม่กิน น้ำปัสสาวะของตัวเองเช้ามาก็กินแล้วหยอดหูตาจมูกอะไรนี่หยอดหมดคืออะไรเขาว่าดีอะทำหมดเพราะมันไม่ได้เป็นสิ่งลบในร่างกาย ถูกไหมคะถ้ามันไม่ดีเราก็ไม่ทำแค่นั้นเอง พอเดือน9เดือนที่3นะคะข้างซ้ายนะคะมันแบน เราก็รู้สึกว่า เรามาถูกทางแล้ว ก็เลยบอกสามีว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะจะไปเข้าค่ายทุกเดือน นะแล้วก็บอกลูกว่าขอโอกาส นะขอมาช่วยพ่อที่ร้านหน่อย ก่อนนอนทุกเช้านะก่อนตื่นนอนนะคะ ตื่นปุ๊บ จะขอบคุณพ่อครูกับอาจารย์และจิตอาสาที่ได้ให้ความรู้เรา เราก็จะ หลับตาเห็นภาพจิตอาสาคนไหนสอนอะไรละ นะคะ แล้วก็ทำโยคะท่านอนแต่มันต้องยืดเหยียดไงคะเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วถึงจะตื่นไปทำภารกิจ นะคะ อันนั้นก็คือพอเราตื่นขึ้นมาเพราะก่อนนอน สำนึกรักขอบคุณ พ่อครูกับอาจารย์ที่นำพาให้เรามีปัญญา ในการ ที่จะมาต่อสู้หรือมารักษาโรคเรา นะคะ แล้วก็จิตอาสา ทำไมต้องจิตอาสา จิตอาสาก็คือครูของเรา ถ้าเรากลับย้อนคิด พวกครูเราทั้งหมด ในอดีตชาติเราก็เป็นลูกศิษย์เขา ตามหลักของการนั่งสมาธิรักษานะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีพระคุณกับเราคือตรงนี้แหละค่ะ ถ้าคุณไม่สำนึกรักบุญคุณของคนเหล่านี้ เขาจะนำพาเรามาถึงจุดนี้ไม่ได้ นะคะ แต่ถามว่าพอใจไหมกับสิ่งที่ได้พอใจค่ะ กับเงินที่เราเสียไปเราเคยเสียเป็นเยอะนะคะมาที่นี่เสียตังค์ไหมคะ ทุกอย่างฟรีหมดเลย นะ เคยฟังอาจารย์ หมอเขียวพูดว่า อาจารย์รู้นะทุกคนเรียนได้หมด แต่ทุกคนจะเอาปัญญามาใช้ได้อย่างไรในการรักษาโรค เนี่ยแหละค่ะ ถึงต้องฟังอาจารย์พูดทบทวนธรรมทุกวัน เชื่อไหม 2-3 เดือนไม่เคยมีวันไหนไม่ฟังอาจารย์นะแต่ก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนคลิปไป เปลี่ยนคลิปไปก็หาค่ะคือวันๆไม่ฟังข่าวลบอะค่ะข่าวดาราใครตายช่างมันปล่อยเขาตายไม่ใช่ตัวเรา เราเอาจิตไปกับเขาแล้วก็ไปผูกกับเขาซะเปล่า ใช่ไหมคะเอาสมองของเราค่ะ มาอยู่กับตรงเนี้ยมารักษาตัวเองดีกว่า นะคะ อันนี้ที่พูดให้ฟังไม่ได้ให้เชื่อ นะคะแต่ให้ติดตามดูเรื่อยๆ นะคะว่า วันหนึ่งอะ จะก้าวเข้ามาสู่เป็นจิตอาสาและสอนผู้คนแต่ตอนนี้ก็ไปสมัครเป็นครูค่ะที่โรงเรียนของพ่อครู โรงเรียน สัมมาสิกขาลัยที่ปฐมอโศกจะสอนภาษาอังกฤษเป็นครูจิตอาสาค่ะในเทอมต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวนะคะขอบพระคุณมากๆเลย หลังจากที่ได้ไปหาของดีๆแพงๆมาใช้กับชีวิตแล้วเนาะ มันก็ตันเนาะชีวิตมันตันแล้วอะไปไม่ถูกแถมกลับมาเพิ่มมากขึ้นอีกจากข้างซ้ายไปข้างขวาอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
มาเจอแพทย์วิถีธรรมแค่เดือนกันยาไหม
ใช่ค่ะวันที่8 กันยา
8 กันยาแล้วมารอบนี้คือรอบที่2ของการเข้าค่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มี รู้สึกว่าตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงไปให้คะแนนตัวเองเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์คะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นกับการใช้ยา9เม็ดเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเองเป็นคนศรัทธาในตัวเองนะ
อ่าฮะ
ให้ตัวเองเต็มร้อยค่ะไม่งั้นมันไม่ยุบหรอกค่ะ
อืม อืม
ไม่งั้นมันไม่ยุบหรอก
คือทำจริงได้จริง
อย่า ใช่ค่ะเราอย่าคิดว่าโชคชะตาบุญวาสนามันจะหล่นทับเรามันอยู่ไหนไม่รู้หามันไม่เจอหรอกค่ะ ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ได้ทำจริงได้จริงลองสิคะเอาง่ายๆอ่ะ2 เดือน มันยังไงมันก็ยุบ ไม่มันตายเราก็ตายคิดแค่นี้แหละเลือกเอาจะให้มันตายหรือเราจะตายอย่างเงี้ย
น้องเมย์บอกว่า2 เดือนเองอ่ะคือมันเร็วมากเลยไงแล้วเขาทำทุกวันอ่ะแล้วทำทุกวันแล้วก็ทำจริงจังด้วยอ่ะก็เมื่อกี้ฟังบอกเหมือนเวอร์เนาะ2 เดือนแล้วมันก็ยุบไปจริงๆอ่ะแล้วเขาก็ปฏิบัติจริงๆเลยแล้วก็มันไม่ต้องพูดอะไรแล้วคือตั้งแต่เม็ดแรกจนถึงเม็ดสุดท้ายอ่ะ9 เม็ดนี่คือใช้หมดเลยใช้แบบจริงจังใช้ตลอดเลยนะคะในเวลา2 เดือนเนี่ย มันก็ฟังแล้ว รู้สึกประทับใจนะคะ
ค่ะ
มาวันแรกที่เจอกันเนี่ยก็บอกเดี๋ยวจะมาสมัครเป็นจิตอาสาแล้วนะเราก็ถามว่ามาค่ายกี่ครั้งแล้ว ครั้งนี้ครั้งที่2เฮ้ยได้เหรอครั้งที่2อะยา9 เม็ดทำได้หมดหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะเราก็จะแบบขู่ๆไว้ก่อนพอมาฟังวันนี้เรามีความรู้สึกว่าจิตอาสาคนต่อไปอะนะพร้อมแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้วใช่ไหมคะแบบนี้คือพร้อมทั้งด้วย ความรู้ที่นำยา9 เม็ดกลับไปใช้จริงๆจังๆแล้วมาบอกต่อพี่น้องได้ฟังนะคะ ที่ได้ฟังเนี่ยไม่ใช่พี่น้องที่อยู่ตรงนี้ที่เดียวนะไม่อยู่ พี่น้องทางบ้านก็ได้ฟังด้วยนะมันก็เป็นข้อคิดดีๆนะคะท้ายนี้นะคะจะฝากอะไรถึงพี่น้องทางบ้านบ้างไหมคะที่เขาดูเราอยู่
อยากจะฝากทุกคนนะคะ ถ้าคุณที่จะเลือกทางเลือกที่จะเดินมาหาแพทย์วิถีธรรมคุณต้องเปิดใจค่ะแล้วไปให้สุด ถ้าคุณไม่สุดเอานั่นเอานี่มาใส่ ก็ ไม่ถึงเป้าหมายค่ะ เพราะตัวเองใช้ศาสตร์มาหมดแล้วดังอันดับโลกก็มาแล้วเพราะตัวเองเป็นครูสอนทุกอย่างก็มาแล้วอะไรดังๆไปหมดนะคะไปหมดทุกอย่างแต่มันไม่ใช่ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคน ได้ทราบว่าพูดจริงทำจริง แล้วเราจะประสบความสำเร็จค่ะลองทำด้วยตัวเองไม่ต้องบอกคนอื่นละค่ะ ถ้าเราไม่ทำด้วยตัวเองเราไปบอกคนอื่นไม่มีใครเชื่อหรอกค่ะ ก็หลังจากนี้ค่ะก็จะมี พี่ๆน้องๆชาวค่ายหลายคนที่เขาอยู่ใกล้ที่เขาทำโยคะไม่ได้เขาก็จะไปหาที่บ้านให้เราสอนนะคะถามว่าทำไมเราสอนได้เราทำทุกวันค่ะเช้าเย็นกัวซานี่3 ครั้งนะคะเช้ากลางวันเย็นจับเวลามือถือมันจะเตือนละปิ๊บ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 กัวซา ปิ๊บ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 พอกอย่างเงี้ยค่ะ รักตัวเองค่ะแล้วจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ แล้วสภาพใจเราเป็นไงคะตอนนี้
โอ้สภาพเต็มร้อยค่ะ
เต็มร้อยนะ
คือเป็นคนไม่กลัวเป็นกลัวตายอยู่แล้วค่ะอย่างที่บอกค่ะจะตายก็ขอตายเย็นอยู่อ่ะไม่ตายร้อนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าศึกษาทางด้านแพทย์ ข้างนอกอะค่ะพวกหมออะค่ะ คือไปอะถ้าตัวเองไปในตอนนั้นน่ะเขาก็ให้เราคีโมฉายแสงอยู่ดีแหละแล้วไปให้เขาพูดไม่ดีกับเราทำไมล่ะเพราะเขาเคยบอกกับเราว่าครั้งที่สองที่ไปตรวจนะคะเขาบอกว่าป้าเจาะไหม เราปฏิเสธยาก ยกมือ คุณหมอขาป้าไม่มีตังค์ เดี๋ยวป้ามีตังค์ป้ามาเจาะนะสงสารป้านะไม่งั้นเขาไม่ตรวจให้ไงคะ
ค่ะ
ก็ ทำหน้าเศร้าเขาเรียกว่าทำหน้าเศร้าเล่าเรื่องเท็จนะ ไม่รู้จะทำไงต้องแก้ผ้าเอาหน้ารอด แล้วก็ไม่ไปอีกเลยค่ะก่อนที่จะมานี่ก็ไม่เคยไปไหนค่ะก็มาทางนี้แล้ว ก็คือถ้าจะตายก็คือตายทางนี้แหละช่างมัน ก็ตายครั้งเดียวอ่ะ คิดแค่นี้
หลังจากที่ไปใช้วิบากมาเยอะเนาะพอมาเจอทางศาสตร์ยา9
ใช่ค่ะ
เม็ดนะคะทางศาสตร์แพทย์วิถีธรรมเนี่ย2 เดือนเนี่ยก็ตอบโจทย์กับชีวิตเลยหลายๆอย่างในร่างกายก็ไม่ว่าจะเป็นก้อนเนื้ออะไรดีหมดเลยนะคะแล้วก็ยา9
ดีขึ้นค่ะ
เม็ดก็นำกลับไปใช้จริงจังด้วย
ใช่ค่ะ
ก็อันนี้เขาบอกว่าใช้จริงได้จริงนะคะทำเล่นได้เล่นทำจริงได้จริงแล้วเราใช้ด้วยความศรัทธา
ใช่ค่ะ
เขาบอกตั้งแต่แรกเลยเขามีความศรัทธาพ่อครูมีความศรัทธาอาจารย์หมอเขียวนะคะแล้วก็ได้ฟังทุกเม็ดที่วิทยากรบรรยายนะคะก็ได้นำกลับไปใช้กับชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสุดท้ายนี้จะฝากบอกพี่น้องทุกท่านเลยนะคะที่เป็นชาวค่ายก็ดีหรือพี่น้องทางบ้านก็ดีเนี่ยการที่เรามาค่ายเนี่ย5 วันเนี่ยพี่น้องรู้ไหมว่าการที่มาค่าย5 วันน่ะมันเป็น5 วันที่มีคุณค่ากับชีวิตมากถ้าเราได้ปฏิบัติทุกอย่างในค่ายนี้แล้วพี่น้องไม่เข้าใจถึงมีการเข้ากลุ่ม2 ครั้งเนี่ยนะคะถ้าพี่น้องไม่เข้าใจให้มาถามจิตอาสานะคะแล้วถ้ายังไม่เข้าใจพี่น้องก็มาซ้ำๆพวกเราเนี่ยยินดีที่จะให้ความรู้พี่น้องทุกท่านเลยนะคะหรือกลับไปแล้วเนี่ยจะถามทางไลน์มาหรือจะโทรมาถามทางไลน์เราก็ยินดีที่จะตอบพี่น้องนะคะให้พี่น้องมีความเข้าใจว่าการมาค่ายเนี่ยมันไม่ได้เสียเงินเนาะน้องเมย์นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาแล้วก็พี่น้องก็มีแต่ความผาสุกนะคะที่นี่ก็หวังว่าวันนี้ได้ประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านเลยนะคะที่ได้มาร่วมรับฟังกันในวันนี้นะคะทั้ง2เคสเคสแรกก็มีการแตกต่างกันเคสที่2ก็จะมีอะไรที่ลงรายละเอียดลึกเข้าไปนะคะก็คือการปฏิบัติจริงคือ2 เดือน ครั้งที่2ของการเข้าค่ายก็จะตอบโจทย์กับชีวิตก็หวังว่าเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะคะที่ยังแบบจะยังไงดีทางไหนดีนะคะก็ให้ฟังน้องเมย์ไว้นะคะแล้วก็นำกลับไปปฏิบัตินะคะก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านค่ะอนุโมทนาบุญนะคะสาธุค่ะ
เราจะดีทั้งแผ่นดินไทย ต้องมีใจที่มีธรรมน้อมนำวิถี สุขภาพเราจะดี